โชว์กันอีกครั้ง
ดีใจครับก็ที่ยังเห็นหลายๆคนนะครับแฟนคลับอะไรมากันนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังแข็งแรงกันดีพี่บีมก็ยังหล่อใสเหมือนเดิมก็ดีครับถือเป็นการได้ รวบรวมความรู้สึกอบอุ่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่บิ๊กก็ไม่เหงาดีครับ
รู้สึกดีครับที่ได้กลับมาพบปะหน้าตาคนคุ้นเคย แล้วก็มาร่วมระลึกถึงน้องอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานอะไรเงี้ยปีหนึ่งอาจจะได้เจอกัน ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ส่วนเรื่องคอนเสิร์ต 10 ปี D2B นะครับที่หลายคนอยากจะให้จัดขึ้นแดนกับบีมก็บอกว่าอยู่ที่ผู้ใหญ่แหละครับว่าจะให้โอกาสพวกเขาหรือเปล่า
เห็นบอกว่าจะมีนะ
เหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ทราบกันในเรื่องของทางผู้ใหญ่ครับแล้วก็คุยกันเรายังไงก็ได้ครับเราถ้าเอาถามเรื่องความยินดีเรายินดีที่จะทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ความลงตัวหลายๆอย่างครับ มันก็คงมีโอกาสนะครับแต่ว่า ยังมันก็ดูนั่นแหละมันก็ดูโอกาสอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีโอกาสแต่ก็ต้องรอดูโอกาสว่ามันจะตอนไหนกันนะ
มีโอกาสแล้วก็ดูโอกาส
ครับ
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
นะฮะแฟนๆก็จะมีโอกาสได้เห็นสองหนุ่มขึ้นไปร้องโชว์บทเพลงเพราะๆของ D2B อีกครั้งหรือไม่นะฮะก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปครับ โอ้เมื่อก่อนเขาหล่อมากนะเมื่อกี้เราเห็นรูปเขาว่าคุณบิ๊กอะ
ครับ
มาสมัยนี้ก็หล่อเลยนะคือเรียกว่าสู้ดาราวัยรุ่นสมัยนี้ได้อะ
ดังมากหล่อมากเลยนะครับ
หล่อหล่อมากครับ
ครับเอาละครับเรามาต่อกันที่
ผมว่าดาราไฟหล่อนะสมัยนี้